สวัสดีค่ะแม่บุญหลายฟืมทองค่ะมื้อนี้มีฟืมสองตะกองามๆมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ ขนาดแรกนี่ก็10ลบ42เซนเด้อค่ะ ขนาดต่อไปค่ะ8ลบ37เซนค่ะ ขนาดต่อไปค่ะก็8ลบ37เซนค่ะ ขนาดต่อไป8ลบ33เซนค่ะ ขนาดต่อไปจะกับ8ลบ33เซนเป็นฟืมท่อผ้าสบายเด้อค่ะ ขนาดต่อไปค่ะ7ลบ35เซนค่ะ ขนาดต่อไปกับ30ลบยาว102เซนเป็นฟืมท่อผ้าถุงสองตะกองงามๆเด้อค่ะ ขนาดต่อไปค่ะ40ลบยาว102เซนเป็นฟืมท่อผ้าถุงไหมค่ะ45ยาว102เซนค่ะ ฟืมท่อผ้าไหมค่ะ50ลบยาว102เซนก็เป็นฟืมท่อผ้าไหมค่ะ25ยาว102เซนค่ะ ฟืมท่อผ้าถุงค่ะ22ยาว102เซนเป็นฟืมท่อผ้าถุงค่ะ28ยาว102เซนก็เป็นฟืมท่อผ้าถุงเด้อค่ะ35ลบยาว102เซนนี่เป็นฟืมท่อใดทั้งไหมและด้ายเด้อค่ะ ขนาดต่อไปค่ะ20ลบ95เซนขนาดนี้กับสีจะห่างจักหน้อยหน้าผาบ่ถึงเมตรเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายพื้มทองมาได้ค่ะ